ขวามือฟ้าแก้วสุระก่อสร้างพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน มวยคู่นี้ชกกันเมื่อสิบแปดปีที่แล้วครับวันนั้นทั้งคู่อายุยี่สิบเอ็ดปีเท่ากันวันนี้ก็สามสิบเก้าปีเท่ากันครับ เริงศักดิ์นี่แชมเปี้ยนเข็มขัดสามเส้นนะครับฟลายเวทนี่ของทั้งราชดำเนินและลุมพินีและก็จูเนียร์ไลท์เวทของลุมพินี ฉายาของเขาคือมนุษย์หินครับโดนแล้วไม่มีสถานสะเทือน วันนี้เจอกับดาวโรจน์ครับฟ้าแก้วสุระก่อสร้างอายุเท่ากันครับ ฟ้าแก้วนะมวยแบบ ดื้อยาครับบูใจถึง คู่ต่อสู้ออกอาวุธอะไรมาก็จะโต้กลับไปแบบนั้นเลยนะครับคล้ายๆกับณรงค์น้อยเกียรติบัณฑิตครับ หัวจิตหัวใจนี่เชื่อถือได้เป็นมวยฉะเชิงเทรา ทางฝั่งของเริงศักดิ์ที่หันหลังให้ท่านผู้ชมครับเตี้ยกว่าหนากว่าครับเป็นมวยจากบุรีรัมย์ แหมยัดตรงนี้กระแทกหน้าครับหน้าหงายไปเลย ฟ้าแก้วสมัยที่เขารุ่งๆนี่แม่ชกแต่ละครั้งนี่จะมีแฟนครับซึ่งเป็นนักศึกษานั่งเชียร์อยู่ข้างๆหน้าตาน่าเอ็นดูครับ เริงศักดิ์โชว์การเต้นระบำปลายเท้าครับ footwork พลิ้วตลอดเวลา มวยคู่นี้นี่พบกันเมื่อสิบแปดปีที่แล้วครับ สู้กันถึงพริกถึงขิงจริงๆฟ้าแก้วไม่เคยเป็นแชมป์นะครับแต่ว่าเคยชิงแชมป์ครั้งหนึ่งแต่พูดถึงชื่อนักมวยที่เขาผ่านแล้วก็โอ้โหยอดมวยทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเริงศักดิ์คนนี้เสกสรรสอเทพิทักษ์ขุนพลน้อยวังวนเผด็จศึกดีเซลน้อยบัณฑิต เจอมาหมดครับ ทางฝั่งของเริงศักดิ์ก็ไม่ต้องพูดถึงครับหนองคายนรงน้อยจิตติขาวผ่องเนตรศักดิ์นรงค์เด่นธรณีน้อยประวิตรศรีธรรม เล็มไปเลยครับหมุนวนอยู่รอบๆหมดยก กรรมการบนเวทีเนี่ยกรรมการไม่ใช่ธรรมดาครับอดีตนักมวยทีมชาติวันนั้นก็คือร้อยตำรวจโทศักดาส่องแสงวันนี้คือพันตำรวจเอกศักดาส่องแสงครับ เป็น นายตำรวจที่แม่ฝีมือกอล์ฟนี่ระดับแฮนดิแคปตัวเดียวครับ เป็นกอล์ฟดีมาก ยกที่สาม ฟ้าแก้วสูงกว่ายาวกว่าแต่เข้าลำบากนะครับเพราะว่า เริงศักดิ์นั้นเตะกราดข้างล่างก็ดีครับพริ้วด้วยครับเท้านี่พริ้วมากวางซ้ายทีหนึ่ง แต่ว่าช่วงนั้นนี่ฟ้าแก้วกำลังแรงครับ ปะทะของหนักของแข็งมาเยอะแล้ว ดูครับเริงศักดิ์นี่ไม่มียิ้มครับโดนแล้วนิ่งทื่อครับฉายาจึงเป็นมนุษย์หินครับ โดนแล้วไม่มียุบไม่มี บุบสลาย ฟ้าแก้วต้องถอยเหมือนกันโดนเจาะยางเจาะยางคืนครับดูครับ โดนซ้ายไปทีหนึ่ง วางซ้ายบ้างโดนเจาะยางเอาแล้วครับวางขวาวางขวา วางซ้ายต้องถอยครับ เริงศักดิ์นี่ตัวเตี้ยแต่ว่าเตะเจาะยางดีเหลือเกิน ดูครับขยับหลอกขยับหลอกจะกราดครับนี่ครับเตะกราดไปทีหนึ่ง ฟ้าแก้วจับเชือกเตะแหมชักเจ็บขาซะแล้ว วางซ้าย เริงศักดิ์ดูครับเตะเจาะยางฟ้าแก้ว เป้าแล้วครับวาง บวกหมัดกันแรงแล้วครับ มวยคู่นี้ท่านผู้ชมดูนะครับ เล่นกันแรงจริงๆวางซ้ายทีหนึ่ง ไม่แน่จริงไม่เป็นแชมเปี้ยนเข็มขัดสามเส้นหรอกครับ ดูครับเจาะยางอีกแล้วครับ สูงกว่าก็จะทอนล่างให้เตี้ยเท่ากันแล้วครับถีบยานเอาไว้ ดูครับฉกหมัดซ้าย ฟ้าแก้วนี่หลังพิงฝาครับแต่ว่าสู้ตลอดนะครับ จับเชือกสมัยก่อนกรรมการไม่ค่อยเตือนเท่าไหร่ครับ ดูครับเตะทั้งพับนอกพับใน ดูครับเริงศักดิ์ วางซ้าย ดูทำหน้าทำตาครับ ไม่มีสะเทือนครับโดนก็นิ่งตลอด ขยับวางซ้ายซ้ายกับขวาที่เท่ากันเลยนะครับเริงศักดิ์ วางซ้ายจิ้มท้องเอากับฟ้าแก้ว โต้ตลอดครับมีบวก ฟ้าแก้วนี่ปัจจุบันนี่ ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่นะครับทราบแต่ว่าลาจากการเป็นเทรนเนอร์ค่ายแฟร์เท็กซ์ออกไปแล้วก็กลับไปอยู่บ้านเกิด แต่ส่วนของเริงศักดิ์นี่ดูครับเดินชนตลอดหมดยกพอดี เริงศักดิ์พรทวีนี่ ก็เป็นเกษตรกรครับเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ที่บ้านเกิดลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับทราบข่าวว่าฐานะใช้ได้เลยนะครับ เตะกราต้องถอยครับ ยกที่สี่ เริงศักดิ์นี่ดังมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ฟ้าแก้วสุราก่อสร้างนี่ดังในช่วง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็ดังคาบเกี่ยวกันนะครับ เริงศักดิ์ดูครับเอาขวาออก ดึง เป็นมวยที่กาได้สองข้างเลยนะครับ เตะซ้าย วางซ้าย หมุนแหมมีทั้งเขี่ยล่างตอดล่างขึ้นบน ฟ้าแก้ว ค้ำเอาไว้ครับ ยกบาง วางแล้ววางขวาครับ เอาแล้วครับยิงหมัดแทงเข่าสู้ตลอดครับยืนยันเอาไว้ ดึงหลบ อือหือฟ้าแก้ววางขวาดีครับยกซ้ายบังและวางขวาดีแน่นเลยนะครับ เริงศักดิ์ขยับเต้น ปลายเท้าครับ ฟ้าแก้วโยนทั้งตัวครับ เตะพอปิดแล้วก็หมุนเสียหลักไปเลย วางเอาแล้วครับ เริงศักดิ์เต้นขยับแหมโชว์ระบำปลายเท้าครับล่อหลอก จดจดจ้องจ้องกันอยู่ขยับหลอกได้หนึ่ง วางขวาทีหนึ่งแม่ยกนี้ ฟ้าแก้วทำได้แน่นกว่าครับ วางขวาอีกแล้ว ยกบัง เริงศักดิ์ ทำตาถลึงขู่ครับ วางไม่เข้าอีก ยกนี้เตะหลุดหลายดอกแล้วนะครับ เผลอก็โดนแข้งขวาทุกที เล่นปลายเท้าไม่เข้าครับ ฟ้าแก้วก็สบายครับแบบนี้ไม่เครียดแล้วครับ หนึ่งสองสามค่อนข้างเครียดยกสี่นี้ไม่เครียดแล้ว เริงศักดิ์ขยับหลอกขยับหลอกยังไม่ได้ครับขยับหลอกยังไม่โดนขวาอีกแล้วครับหน้าต้นแขนเอาอีกแล้วครับ ดูครับฟ้าแก้วนี่ถอยแล้วสู้นะครับไม่ใช่ถอยหนี วางแข้งอ้าวครับทั้งซ้ายทั้งขวา รุ่มร่ามหน่อยแต่ว่าหัวใจใช้ได้ อ้าวครับโดนต้นแขนอีกแล้ว ยกนี้นี่เริงศักดิ์เสียมากกว่าได้ครับโดนยันไว้ ดูครับ เริงศักดิ์ไม่เดินครับไปพลิ้วซะครับหมดยกที่สี่ ยกนี้นี่เป็นของฟ้าแก้วครับ หนึ่งสองสามนี่ดูเหมือนว่าเริงศักดิ์จะเหลื่อมนิดๆนี่ครับแตะ เขี่ยข้างล่าง จิ้ม แตะ ยกสุดท้าย วางซ้ายทีหนึ่ง เริงศักดิ์ก็หมุนวนไปเรียกว่าเล่นวงนอกครับ รัดนายแม่โหนเชือกครับ ซอยเข่าโหนเชือก กรรมการแยกออกมา เอาครับฟ้าแก้วเดินชนครับอื้อหือลูกนี้ต่อยทั้งตัวครับ ปล้ำฟัดเหน็บเข่าเหน็บเข่า ซอยกรรมการแยกออกมา ฟ้าแก้วเดิน วางซ้ายไม่โดนครับต่อยขวาก็ยังไม่เข้า บูแล้วครับ อาศัยใหญ่ครับเดินชนแล้วครับบุก ไม่กลัวแล้วครับ ดูว่าเริงศักดิ์ชักแผ่วๆเริงศักดิ์ต้องหมุนหนีอมยิ้มน้อยๆแต่พองามดูครับเดินเร็วครับเดินเร็วครับมั่นใจว่าพละกำลังตัวเองดีกว่าครับชนแล้วครับ เอาครับปล้ำครับ เริงศักดิ์ชักไม่ดีครับมนุษย์หินนี่แรงน้อยแล้วครับตอนนี้เดิน ต้องเดินถอยหลังมาครับเลี้ยวไม่ปะทะแล้วครับ ฟ้าแก้ววางแข้งจับปล้ำชวนทะเลาะแล้วครับ วิ่งเหมือนเดิมครับหยิบยันเอาไว้วางแข้งปล้ำ แทงเข่าซอยเข่าครับ แม่ยกนี้ถ้าทางเริงศักดิ์จับเชือกบ่อยนะครับคงจะแรงน้อยลง เจอลูกทะเลาะของมวยที่สดกว่าครับนี่ครับ จับเชือกตีเลยครับ สมัยก่อนนี่ก็ไม่ค่อยเข้มงวดนักเรื่องการจับเชือกครับไม่เหมือนสมัยนี้ห้ามเด็ดขาด ใครจับเชือกก็โดนเตือน เริงศักดิ์พยายามโชว์การเต้นนะครับจริงๆแล้วนี่แรงท่าทางก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่า หลีกเลี่ยงการปะทะตลอดเวลาครับยกห้านี่ในขณะที่ฟ้าแก้วชนตลอดครับชวนทะเลาะตลอดเวลาดูครับ หนึ่งสองสามนะครับเป็นของเริงศักดิ์อ้าวโอ้โหลูกนี้ลื่นครับโดนแทงด้วยครับเสียรูปเลยนะครับ ยกสี่ยกห้านี่เป็นของฟ้าแก้วแน่นะครับเดินชนแบบนี้ ถ้าเป็นชกที่เป็นทีลุมพินีสงสัยจะเสร็จโอ้โหลูกนี้โดนหมดยกสุดท้าย ออกทางไหนครับกรรมการรับใบคะแนนด้านสุดท้าย ชูสองข้างครับเสมอกัน ทางฝ่ายฟ้าแก้วนั้นดีใจเลยครับตีเสมอมวยอย่างเริงศักดิ์ซึ่งเหนือกว่าเยอะได้ครับ แล้วก็มวยดีครับพรุ่งนี้ครับพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์เหนือธรณีเจอกับราชศักดิ์ครับศึกพลังหนุ่มที่เวทีราชดำเนินครับคุณแชแม่นิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์เป็นผู้จัด วันอังคารครับเจ็ดกุมภาพันธ์ที่เวทีลุมพินีครับคุณสหสมภพ ศรีสมวงศ์ครับดาวรุ่งทีวีที่เจ็ดพนมรุ้งเจอกับสวิตเล็ก และส่งท้ายยอดมวยเอกสัปดาห์นี้ด้วยจู่โจมของหนูแหวนธิติมาครับพบกันใหม่วันอังคารหน้าสวัสดีครับ
เร็วเกินใจจะระวัง ดังกับสายฟ้าผ่า พุ่งใส่เข้ามาตรงที่ใจ จู่โจม แรงเธอแรงกว่าใครๆเกินจะคว้าเธอได้ ต้องปล่อยหัวใจไปกับเธอ ให้เธอหมดใจ